คะยายึดฐานทหารเมียนมาเกือบหมด กองกำลังติดอาวุธกะเหรี่ยงแดง เผยสามารถโจมตียึดฐานที่มั่นทหารเมียนมา ด้านฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสาละวินได้ 6 ฐาน เหลืออีกเพียง 1 ฐานคาดว่าจะยึดได้ในเบ็ดเสร็จในเร็ววันนี้ หวังสถานการณ์จะสงบและผู้ลี้ภัยจะได้กลับบ้านในอีกไม่นานนี้ ในวันนี้พลตรีอ่องเมียด ผบ.ทหารสูงสุดกองพันกะเหรี่ยงคะยา เปิดเผยถึงสถานการณ์การสู้รบในรัฐคะยาบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสาละวินว่า ล่าสุดกองทัพกะเหรี่ยงคะยาสามารถยึดฐานที่มั่นทหารเมียนมาด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำสาละวินจากทั้งหมด 7 ฐานที่มั่น ทางกองทัพกะเหรี่ยงคะยาและแนวร่วมสามารถยึดได้แล้ว 6 ฐานที่มั่น เหลือฐานที่มั่นของทหารเมียนมาสังกัดกองพันเคลื่อนที่เร็ว 430 ฐานน้ำพอง ตรงข้ามกับช่องทาง ห้วยต้นนุ่น อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ยังไม่สามารถยึดได้ เนื่องจากกองทัพทหารเมียนมามีการสนับสนุนการรบทางอากาศ ที่ฝ่ายคะยาต้องได้รับการสูญเสีย แต่ทางกองทัพกะเหรี่ยงคะยายังมุ่งมั่นที่จะผลักดันให้ทหารเมียนมานั้นออกนอกพื้นที่ทางด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำสาละวิน เพื่อทางกองทัพกะเหรี่ยงคะยาจะได้พัฒนาเป็นที่พึ่งแหล่งปลอดภัยสำหรับประชาชนชาวคะยา จากการสู้รบที่ผ่านมาทหารเมียนมาระดับรองผู้บังคับการได้เข้ามอบตัวต่อกองทัพกะเหรี่ยงคะยาจำนวน1คน พร้อมทหารติดตามตัวอีก1นาย คือพันโทเนรินรอง รองผบ.พันเคลื่อนที่เร็วที่ 430 ซึ่งตอนแรกนั้นได้หนีเข้ามาในเขตประเทศไทย หลังจากนั้นก็ได้กลับเข้าสู่รัฐคะยา ในส่วนของเรื่องผู้ลี้ภัยที่หลบหนีภัยสงครามเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย หากเหตุการณ์สงบพลเมืองรัฐคะยาก็จะเดินทางกลับเอง เนื่องจากทุกคนนั้นยังมีบ้านเรือนมีสัตว์เลี้ยง รวมไปถึงเลือกสวนไร่นาที่ต้องกลับไปดูแลเพื่อดำรงชีวิตตามวิถีของชาวคะยาตามปกติต่อไปครับ ทศพล ภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน